เสร็จ พอเริ่มนั่งสมาธิ จิตตั้งมั่นและรวมสงบไวทันที และเกิดอาการเหมือนตกจากที่สูง กระตุก รู้สึกเหมือนเวลาเราตกจากที่สูงลงมาแรงมากค่ะ แต่สติตามทัน ขอพระอาจารย์ชี้แนะว่าเป็นอาการตกภวังค์หรือเปล่าคะ แต่ก็พอสติตามทัน อาการก็ดับ และนั่งต่อจนครบเวลาแบบจิตตั้งมั่นสงบและอิ่มมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ตกภวังค์นั่นแหละนะ นะบางที อาการนี้มันแรงแรงตรงที่ว่าไม่ใช่แค่รู้สึกแต่มันร่างกายมันก็ตกไปด้วยนะ ตกวุดลงมานะ ถ้าสติตามทันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะมันก็หายไปอันนี้เป็นอาการเฉพาะบางคนแค่นั้น นะ กระตุกแรงๆนี่นะแต่ส่วนมากก็จะมีอาการเหมือนตกที่สูงเลยนะ ปื๊ดหรือว่าไม่แรงมากนะโดยส่วนมาก ส่วนมากก็จะเป็นอาการผงะ ผงะแบงหน้าผงะแบงหลัง แล้วแต่แต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะ เพราะสภาวะที่จิตลงภวังค์เนี่ยมันจะมีเป็นระยะระยะนะ บางคนเป็นอย่างนี้อยู่ สองสาม วัน นะแล้วพอสติเริ่มรู้ทันก็จะ หายไป นะ พอผ่านไปสักพักหนึ่งนะสักเดือนหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งแล้วแต่ว่าตัวสภาวะญาณจะเดินหน้าเร็วหรือช้านะถ้าช้าก็อาจจะนานหน่อย นะเดือนหนึ่งสองเดือนนะโผล่มาอีกแล้วอย่างเงี้ยนะ นะ ก็จะมีอาการ เหมือนจิตลงภวังค์อย่างเงี้ยนะส่วนมากก็จะเริ่มสงบอะ ถ้าเป็นใหม่ๆก็แปลว่าจิตเริ่มสงบแล้วอาการของจิตตกภวังค์ก็จะโผล่ขึ้นมา หมายความว่าภวังค์ภวังค์ก็คือ สภาวะของจิตที่ลงไปพักนะ นะองค์แห่งภพนะท่านถ้าจะแปลตามศัพท์นะภวังคะนะ นะ นะ นะจิตลงภวังค์คือพักไปสองสามขณะนะ นะแล้วก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาสู่วิถีจิตก็คือจิตทำงานเป็นปกติรับรู้ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจต่อไปอย่างเงี้ยนะ แล้วก็จะมีลงภวังค์เป็นระยะระยะระยะที่จริงแล้วเนี่ยมัน จิตมันก็ลงภวังค์อยู่ตลอดเวลานั่นแหละนะถ้าจะพูดง่ายๆ สลับกับวิถีจิต นะภวังค์จิตแล้วก็สลับกับวิถีจิต นะ แต่ว่า ถ้าเมื่อเราเริ่มสงบแล้วมันถึงจะเห็นอาการที่จิตลงภวังค์นี้นะคนทั่วไปก็จะไม่เห็นหรอกคนที่ไม่ได้ฝึกนะ นะทีนี้พอเห็นแล้วนี่ก็บางคนก็รำคาญ นะเดี๋ยวก็ลงภวังค์เดี๋ยวก็ลงภวังค์อย่างนั้นนะผงะซ้ายผงะขวาไม่ได้ง่วง นะอาการง่วงคนละอย่างนะถ้าอาการง่วงก็จะสลึมสลือแต่นี่ไม่ได้สลึมสลือ เหมือนหายไปแวบหนึ่งจากโลกนี้ นะแวบหนึ่งแล้วก็รู้สึกตัวแวบหนึ่งแล้วก็รู้สึกตัวกันมาอีกอยู่งั้นนะ เป็นแม้กระทั่งเวลาเดิน เป็นแม้กระทั่งเวลาขับรถนะบางทีนะ คือจะเห็นมันเนี่ยแม้แม้แต่ช่วงเวลานั้นถ้าเรามีสติสัมปชัญญะต่อเนื่อง ดีอยู่ก็จะอาจจะปรากฏขึ้นมาให้เห็นได้ นะ ก็ไม่ได้อันตรายอะไรเพราะมันแค่ขณะจิต สองสามขณะจิตแค่นั้น สองสามขณะจิตนี่ไม่เสี้ยววินาทีแป๊บเดียว นะแป๊บเดียวแล้วก็เดินต่อแล้วขึ้นสู่วิถีจิตต่อไปแล้วนะอันนี้เป็นธรรมชาติของเขาอย่างนั้น นะแต่ที่บางคนอาจจะ พวกสมาธิแรงๆสมาธิมีกำลังมากๆที่เวลาลงภวังค์แรงมากนะ เหมือนตกจากเครื่องบินนะ เหมือนคอย่นนะบางทีวืดลงมาเหมือนอาการคอย่นเป็นลักษณะเป็นอย่างนั้น แรงนะ แต่สติมันจะตามทันทุกช็อตแล้วก็ ก็ลงลึกละทีเนี้ยนะสมาธิก็ลึกละ นะ ก็ดีแล้วนะสังเกตว่าอาการอย่างนี้ก็มีอยู่ด้วยนะ อ่ะเชิญ
จากทางเพจณวังหิน คุณชนะพันธ์ กับนมัสการพระอาจารย์ค่ะ ดิฉันขอถามคำถามพระอาจารย์เป็นข้อๆนะคะ หนึ่ง เวลานั่งสมาธิ ดูลมหายใจเข้าออก รู้สึกเห็นส่วนขาที่ปวดเป็นก้อนค่ะ แต่ดูห่างออกไปแทบจะเป็นคนละส่วนเลยค่ะ
นี่ก็แปลว่าโยมฝึกมาพอสมควรแล้วนะ ที่เห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นนะ เนี่ยก็แล้วแต่ระดับของปัญญานะบางที รู้ไปสักพักหนึ่งก็จะเห็นมันเป็นเป็นก้อนของทุกขเวทนาที่กำลังปรากฏหรือก้อนแห่งความปวดที่ปรากฏอยู่ หรือบางทีพอดูไปที่ก้อนแห่งความปวดนั่นจริงกลายว่าเห็น นะ เห็นกลายเป็นจุดเล็กๆนะเป็นล้านๆจุดในก้อนแห่งความปวดนั้นนะ นะบางจุดก็มันก็สบายไม่ได้เจ็บปวดอะไร นะความปวดเองก็ไม่ได้เป็นก้อนของอัตตาตัวตนอะไรตรงไหนนะบางทีถ้าถ้าเห็นละเอียดหน่อยก็จะเห็น รายละเอียดเยอะขึ้นนะก็ สังเกตดูนะ อ่ะเชิญ
เมื่อดูไปสักพัก จิตจะนิ่ง ไม่มีคำพูด ไม่มีเสียงอื่นใด รู้สึกว่าผ่านไปแป๊บเดียว แต่พอออกจากสมาธิ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยค่ะ แล้วรู้สึกทั้งปวด ทั้งชาขามากๆเลยค่ะ เคยได้ฟังมาว่า ถ้าเราดูไปเรื่อยๆ อาการปวดจะหายไป จะเป็นได้จริงไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ก็ลองดู <laughs> แค่นั้นเอง ก็ลองดูนะไอ้ตอนที่จิตมันสงบอยู่นะมันไม่รู้สึกหรอกนะเพราะขณะนั้นเนี่ย มันมีอาการของตัว นะปีติตัวความสุขนะตัวปัสสัทธิอะไร ร่วมอยู่ในขณะที่จิตสงบนะ มันทุกเวทนามันดับนะสุขเวทนามันเกิดขึ้นแทนนะ นะคือเวทนาเนี่ยมันมีอยู่ตลอดเวลานั่นแหละเพียงแต่ว่ามันเป็นสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออุเบกขาเวทนาแค่นั้นเอง นะเพราะในขณะที่เรา จิตเป็นสมาธิอยู่นั้น นะถ้าไม่เป็นสุขเวทนาก็เป็นอุเบกขาเวทนา แล้วแต่ระดับของฌานนะหรือระดับของสมาธิ นะทีนี้สมาธิพื้นๆทั่วไปอย่างเช่นแค่อุปจารสมาธิ หรือตัวปฐมฌานอะไรพวกนี้นะ นะพวกนี้ก็จะนะเป็นสุขเวทนานั้นสุขเวทนาเกิดทุกขเวทนาเกิดไม่ได้นะ นะเกิดได้ทีละขณะแค่นั้นเอง นะ นี่พอออกมาจากฌานแล้ว นะด้วยความที่มันนั่งนานมันก็เจ็บปวดเป็นธรรมดาแล้วเวลามันสุขมันแป๊บเดียวเนี่ย นะเวลาในสวรรค์มันแป๊บเดียวเวลาในในนรกมันนานหน่อยแค่นั้นเอง นะวันไหนนั่งสมาธิแล้วมันปวดขานะ นะหรือมันไม่สงบนะมันจะรู้สึกยาวนานเหลือเกินกว่าจะหมดเวลาทรมานทรกรรมกัดฟันกรอดกอดอย่างนั้นนะกว่าจะหมดเวลาที่ตั้งใจเอาไว้ แต่วันไหนที่มันสงบนี่แป๊บเดียว นะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆโดยเฉพาะถ้ามันสงบถึงขนาด ปิดสวิตช์เลยนะฮะก็คือ ไม่รับรู้โลกภายนอกเลยนะเสียงก็ไม่ได้ยินอะไรเงี้ยนะ นะสัมผัสทางกายก็ไม่รู้รับรู้อะไรเงี้ย รู้อยู่ข้างในอยู่อย่างเดียวเงี้ยนะถ้าเป็นอย่างนี้นะ นะไม่ต้องพูดถึงว่ามันจะรับรู้อะไรอย่างอื่นที่มันเกี่ยวข้องกับทางกายนะทางกายภาพ นะมันก็เลยรู้สึกแป๊บเดียวนะเวลาจริงๆมันไม่ได้มีอยู่จริงอยู่แล้วโดยธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น นะ เวลาพระเจ้าสอนให้เรารู้ อยู่กับปัจจุบันขณะก็ไม่ได้แปลว่าให้ไปอยู่กับปัจจุบันขณะนะเพราะมันอยู่กับปัจจุบันขณะมันอยู่ไม่ได้หรอก นะปัจจุบันขณะมันแค่ขณะจิตหนึ่งขณะจิตหนึ่งให้รู้อยู่กับปัจจุบันขณะแค่นั้นเอง นะ นั้นเวลา นะมันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยก็สังเกตดูว่าอ๋อถ้าถ้าจิตสงบนะทุกเวทนาก็ดับไปนะ นะถ้าออกมาแล้วอ่ะมันปวดมันชาทำยังไงต่อ ถ้า ถ้าพร้อมจะสำรวจตรวจสอบต่อก็ดูต่อไปเลยก็อย่าเพิ่งออกดูซิว่าถ้าดูต่อแล้วมันจะหายไปไหมอะไรเงี้ยนะ โดยปกติแล้วเนี่ยมันเกิดได้มันก็ดับได้แค่นั้นเองทุกสภาวะเลยไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์นะ เหมือนกันหมดนะเกิดได้แล้วมันก็ดับแค่นั้นเอง นะอ่ะเชิญ
จากคุณโอบทางสายใหม่ วันที่สองร้อยสี่ ได้ฟังวิดีโอที่พระอาจารย์เทศน์เรื่องญาณ ฟังฟังจนถึงสังขารุเปกขาญาณ แล้วรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ฉลาดจนโง่ เพราะก่อนหน้านี้เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว พอจิตมาถึงอุเบกขาด้วยปัญญาแล้ว มันมีความโลภอยากได้มรรคผลอยู่ แต่รู้ไม่ทันครับ แต่ตอนนี้ก็พยายามรู้ทัน หลังเริ่มเฉยๆ แม้กระทั่งเรื่องมรรคผลแล้ว เพราะแม้แต่ความคิดเรื่องความประเสริฐเกี่ยวกับพระอริยเจ้าก็ยังถูกรู้ทัน เป็นสภาพธรรมเช่นกันครับ ตอนนี้ทบทวนตนเองก็พบว่าสิ่งที่ตนเองยังมียังไม่บริสุทธิ์พอ เนื่องจากวิทยานิพนธ์จิตวิทยาที่ผมทำตอนนี้ มันเป็นหัวข้อที่ต้องอาศัยการปิดบัง และก็หลอกลวงวัตถุประสงค์ของงานวิจัยบางส่วน เพื่อให้ได้คำตอบที่แม่นยำครับ งานเดินมาเกินครึ่งทางแล้ว ก็เลยถอยไปทำหัวข้อวิทยานิพนธ์ที่ไม่ผิดศีลข้อสี่ไม่ได้ครับ อยากขอคำแนะนำพระอาจารย์เพิ่มเติมครับ
ก็ทำไปนะ นะ ก็แล้วก็อย่าเพิ่งไปติเข้าใจว่านะเราไปถึงสังขารุเปกขาญาณแล้วด้วยนะ ต้องบอกว่าเวลาฟังเนี่ยนะเวลาฟังเรื่องของญาณเนี่ยอันตราย นะอันตรายตรงที่ว่าบางทีเราสภาวะของเราไปเทียบเคียงแล้วคิดเองเออเองว่าฉันถึงตรงนู้นตรงนี้แล้ว นะ ฟังเอาความรู้ เฉยๆแล้วโยนทิ้งไปให้หมดไอ้ที่ฟังเนี่ยนะ อย่าเอามาเป็นประมาณนะเพราะว่าโดยส่วนมากแล้วร้อยละร้อยก็คือ เวลาเราฟังเรื่องพวกนี้หรืออ่านเรื่องพวกนี้เรามักจะเข้าข้างตัวเองอยู่เสมอเราถึงญาณนู่นแล้วถึงญาณนี้แล้วอาตมาเคยเป็นอย่างนั้นมาก่อน นะที่ไหนได้หลอกตัวเองทั้งนั้นนะ นะพอมันจะพอเวลาที่มันจะถึงจริงๆเข้าถึงภาวะนั้นจริงๆเนี่ย นะสติสัมปชัญญะมันถี่ยิบของมันเลยมันไม่ได้มีความคิดอะไรพวกนี้แทรกเข้ามาเลย นะ มันทำหน้าที่แค่สังเกตดูสังเกตดูบางทีมันไม่ได้มัน เราจะรู้สึกว่ามันญาณเราเดินมาตามลำดับขั้นตอนอย่างง้นอย่างนี้ นะวันนี้ถึงญาณนี้วันนั้นถึงญาณนั้น เอาเข้าจริงเวลาที่มันจะถึงมรรคถึงผลจริงบางทีมันแค่เสี้ยววินาทีแค่นั้นแหละพรวดพรวดพรวดไปเลยนะ พอกำลังมันมากพอแล้วมันพรวดไปเลย นะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น นะ นะมีอะไรทำก็ทำไปนะฮะเดียวกันก็พอสังเกต ตัวเองไปไม่ทิ้งทั้งสองอย่าง นะทั้งกรรมฐานด้วยนะ นะทั้งงานภายนอกที่จะต้องทำด้วยเพราะเรายังต้องอยู่กับโลกอยู่ก็ทำไป นะพอถึงเวลาที่ สติสมาธิปัญญามันสมบูรณ์พอของมันแล้วนะไปของมันเอง ต่อให้วิ่งอยู่ก็ก็ไปนะไม่มันไม่จำกัดการอยู่แล้วเป็นอากาลิโกอยู่แล้วนะ นะเพราะฉะนั้นอย่าไปกังวล นะว่าเอ๊ะถ้า หยุดเรื่องนี้ไปทำเรื่องนั้นแล้วมันจะไม่เดินหน้ามาหลังอะไรเงี้ยทำไปเถอะทั้งสองอย่างทำไปด้วยกันเท่าที่จะตัวเองจะสามารถทำได้แค่นั้นเอง นะให้มันต่อเนื่องไปแล้วก็เลิกเทียบเคียงไอ้สิ่งที่ฟังนะอันนี้ต้องขอย้ำเลย นะเลิกเทียบเคียงกับสิ่งที่ฟังซะฟังเอาความรู้ นะแต่เวลาที่ นะเจอสภาวะอะไรให้รับรู้ตรงๆอย่าเอา นะสุตตมยปัญญาทั้งหลายที่เราศึกษาเรียนรู้มามาเทียบเคียงโดยเด็ดขาดมันก็จะกลายเป็นตัวขวางอย่างมหาศาลเลยนะทำให้เนิ่นช้าแต่ว่า บางคนมันปัญญามากเนี่ยนะ ต่อให้บอกอย่างนี้มันก็เทียบเคียงอยู่ดีโดยธรรมชาติของจิตเป็นอย่างนั้น นะ มันก็อดที่จะเทียบเคียงไม่ได้นะคนเป็นอย่างนั้นอาตมาก็เป็นอย่างนั้นเทียบเคียงอย่างนั้นแหละ ห้ามตัวเองมันก็ไม่ฟังนะห้ามมันก็ไม่ได้ด้วยความคิดเนี่ยนะ นะเทียบก็เทียบไป นะเทียบก็รู้ทันไปอย่างเงี้ยนะรู้ทันบ่อยๆเข้าพอสติสัมปชัญญะมันถี่เข้าถี่เข้าถี่เข้าเดี๋ยวมัน เลิกเทียบเคียงไปของมันเองนะกลับมารู้อยู่กับปัจจุบันขณะได้เอง นะ นะเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่นะนักภาวนาทั้งหลาย นะพึงระวังเพราะว่าเวลาอาตมาบรรยายเรื่องนี้ก็จะเตือนทุกครั้งว่า นะไม่จำเป็นต้องฟังก็ได้หรือฟังแล้วอย่าเอามา เป็นอารมณ์นะอย่าไปมัวเทียบเคียงอะไรล่ำไรอยู่ด้วย นะ เพราะตัวสภาวญาณเองเนี่ยต่อให้เรารู้อยู่ว่าข้างหน้านี่มันจะเป็นยังไงเดินต่อก้าวต่อไปจะเจออะไรจะเป็นยังไงก็ตาม แต่ถ้ากำลังของ นะ ศีลสมาธิปัญญาเรายังไม่มากพอเนี่ยนะยังไม่เข้มแข็งพอมันก็ไปไม่ได้อยู่ดี นะไปไม่ได้มันก็ถอยหลังอยู่นั่นแหละนะซ้ำแล้วซ้ำอีก นะวนไปวนมาอย่างนั้นนะหาทางข้ามไปให้ได้นะสภาพของจิตเป็นสภาพของปัญญาเป็นอย่างนั้นนะ นะเดินหน้าไปหน่อยอ่ะไปต่อไม่ได้ถอยหลัง ต่อไม่ได้ก็ถอยหลังอย่างนั้นนะเป็นร้อยครั้งพันครั้งบางที นะกว่าจะพุ่งพรวดไปได้นะไม่ใช่เรื่องง่ายนะ นะแต่ก็ไม่ใช่ยากซะจนมนุษย์มนาทั่วไปทำไม่ได้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ดังนั้นภาวะพวกนี้ นะมันก็สังเกตดูตัวเองว่าเราติดอะไรอยู่นะ นะติดสมาธิอยู่ไหม ติดปริยัติอยู่ไหมอะไรเงี้ยนะ นะเรารับรู้ทุกอารมณ์ที่เข้ามากระทบได้ไหมอย่างเงี้ย นะรู้แล้วมัน นะรู้เท่าทันแล้วมันก็วางของมันเองได้ไหมอะไรเงี้ยนะ นะ มันสักว่ารู้จริงๆไหมหรือแค่รู้จริงๆไหมอะไรเงี้ยอันนี้ไปสังเกตดูตัวเอง นะถ้ามันเป็นอย่างนั้นได้จริงอ่ะต่อให้ไม่รู้เรื่องของปริยัติเลยมันก็ไป ไม่รู้เรื่องญาณสิบหกอะไรเลยนี่ก็มันก็เดินนางมันไปอยู่แล้ว นะโดยธรรมชาติเป็นอย่างนั้นอาจจะเรียกชื่อธรรมะไม่ถูกสักชื่อก็ไม่ได้สำคัญอะไร นะ มันก็อันนี้ก็ ก็ถือว่าดีแล้วนะนะก็ยังอาตมาก็ยังย้ำอยู่นะว่า รู้ปริยัติไว้บ้างก็ดีมันจะไม่หลง นะเวลาไปฟังธรรมะก็รู้เรื่อง เวลาภาวนามันก็ไม่หลงทาง แต่รู้มากเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องดีนะมันโง่จนฉลาดจนโง่อย่างที่ว่านั่นแหละ มันอดที่จะเทียบเคียงไม่ได้นะอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา นะอ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน